หนูเห็นเครื่องบินตกอยู่บนถนนแล้วก็อยู่ในป่า
เหรอ เหรอลูกอ๋อแสดงว่าหนูฟังข่าวเหรอลูกหนูดูข่าวเหรอ
ใช่ ครับ
ข่าวเครื่องบินเล็กตกใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องบินคันใหญ่
เครื่องใหญ่ก็ตกเหรอแล้วมีคนเสียชีวิตไหมลูก
ฮะ อืม
มีโอ้ย9 คนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสงสารไหมลูก
น่าสงสาร
โอ้ยมันทำไมถึงตกเอาเครื่องบินอ่ะ
เอา
เกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะ
อยู่ เห็นก็ เครื่องบินพังแล้วก็คนตายอยู่ในป่าเลยแล้วก็มีงูแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ว้าย เหรอ
ครับ
โอ้ เฮลิคอปเตอร์มันไปทำไมไปช่วยเหลือเหรอลูก
ไม่ใช่ พ่อก็ต่อสู้มันกับงูนะ
เหรอมีงูด้วยเหรอลูก
ใช่แล้วก็ต่อสู้กับ้งูได้
โอ แล้วก็มีพวกไอ้ ประดาน้ำไปช่วยด้วยเหรอ
น้องแมว
แล้วเอาแมคโครไปขุดด้วยเหรอคนมันหล่นลงมาในขี้โคลนเหรอลูก
ไม่ใช่ก็บอกมันอยู่ในป่า
เอาเหรอ อืม ทำไงเราจะช่วยเหลือเขาได้เนาะ
เอาก็บอกให้เฮลิคอปเตอร์มาด้วย
อ๋อเหรอ เหรอถ้ามันตกอยู่ลงอยู่ในน้ำล่ะเราจะช่วยวิธีไหนแล้วจะไปได้ไงอยู่ในน้ำทำไงลูก
เอาก็บอกช่วยให้เฮลิคอปเตอร์มาสิ
เออคนเฮลิคอปเตอร์ก็มา แล้วมันก็อยู่ท้องฟ้าบนอากาศนู่นน่ะ
มันก็ลงมา
แล้วมันจะช่วยเออมันด้วยลงในน้ำได้เหรอ
ไม่ได้มัน
ไม่ได้แล้วต้องเอาอะไรลงไปในน้ำมาที่ไหนต้องอาศัยอะไรที่อยู่ในน้ำอ่ะอะไรถึงจะไปได้เราต้องมีอะไรถึงจะไปได้ในน้ำอ่ะขี่อะไรไป
เออ ไม่ ขี่เฮลิคอปเตอร์ไป
อืมเฮลิคอปเตอร์มันลงน้ำไม่ได้แล้วทำไงทีเนี้ย
ขี่เครื่องบินไปได้
ขี่เครื่องบินเอ้ามันตอนจะลงไปเอาในน้ำเนี่ยต้องขี่อะไรอ่ะต้องนั่งอะไรไปอะ
ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
อะไรมันต้องลอยไปในน้ำได้อะคืออะไรอ่ะ
เรือดำน้ำ
อ๋อ เรือดำน้ำเหรอลูกโอ้โหถึงจะไปช่วยเขาได้ใช่ไหมลูก โอ้โหคนไหนไปช่วยคนอื่นนี่
แล้วก็ มีเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์มาช่วย
เหรอครับช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บใช่ไหม
ครับ ใช่
โอ้น่าสงสารเนาะ โอ้แสดงว่าหนูดูข่าวใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้
ยายอยากเล่นกับเด็กนะ
ครับพ่อไปไหนนะ
พ่อไปทำงาน
โอ้แล้ววันนี้หนูจะอยู่กับ
กับยายแทน
เหรอครับวันนี้หนูจะต้องเป็นเด็ก
ดี
ดีอยู่กับยายต้องเป็น
เด็กดี
ครับเด็กดีทำไงบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ ทำอะไรบ้างเด็กดี หึทำอะไรให้ยายบ้างถ้าเป็นเด็กดีทำไงบ้างอ่ะ คำว่าเด็กดีโอ้สวัสดีครับแล้วอะไรอีกช่วยทำเยอะช่วยยายทำอะไร
สวัสดีครับ
ช่วยยายทำ
แหนมดอกไม้
งาน โอ้ครับ